อ่าช่วงสุดท้ายเลยนะมี
ครับ ไม่น่าเชื่อเลยพ่อครับทำไมผมต้องลงทุนขนาดนี้ก็ไม่รู้
หลับนะครับ แพนด้าหลับละ
<laughs> แต่ด้าก็หลับ
ตื่นสิ
เออ
กรนดังอีกปิดปาก อืม
ไอ้ ผมเกลียดแพมเพิร์ส แพนด้าบ้าเลยใส่แพมเพิร์สด้วยนะฮะ
เอาอนามัยครับเด็กอนามัย
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เราให้เห็นตัวประหลาด เป็นสัตว์ประหลาด
เราเรามาของจริงเลยเหรอ
อ่า นี่โอ้โห
มาโชว์ในงาน
<laughs> ไม่มีฮะ
น่าทำมาเลย
โอ้น่าทำมา
แล้วก็ทำคลิปของเรา ทำให้มันแบบแปลกๆไปเลย
เออแข่งออกไปเลยนะเป็นตัวประหลาด
อืม เด้อ
อ่าแค่นี้ก็ประหลาดบอยอยู่แล้ว <laughs> ประหลาดแบบนี้อีกนะฮะงูหัวคน
เหรอ
ปกติมีแต่คนหัวงู
เหรอ
อ่ะ นะฮะ
บางทีเนี่ย คนหัวงู
เออ
เนอะเท่ามีแต่เท่าหัว
ใช่ เท่าหัวงู อือหือ
บาดคอ
ความจริง
ฮะ
เอ็มร้อยห้าสิบต้องดื่มทุกวันก่อนนอน
แล้วเอา ทำไมล่ะครับ
สุขภาพดี
เราต้องตื่นมาแล้วค่อยดื่ม
เสร็จ
วันนี้เราดูบอลไง
อ๋อเดินก่อน ดูข้างในข้างหลัง
ครับ
ไฮไลท์
สงสัยดูเช้าเลย
เอาไปดูงูหัวคนกันเลยเหรอครับ
กลับไปไง เอ
เหมือนกองเชียร์ตอนนี้ในฟุตบอลไอ้เนี่ย
อะไรฮะ
อ่าโอ้โห คอนเฟเดเรชั่นครับ
ก็บรรยากาศคล้ายแต่งตัวอย่างนี้เลยครับ
เออ ใช่อ่าแต่งตัวอย่างนี้เลยนะฮะ
หน้าบินไปนะมีตั๋วฟรีด้วยนะ
อ่า ใช่ครับที่นู่นเนี่ยมีเราไปเราได้เห็นช้าง
ดูฟรี เนาะ
เห็นเสือ
เออ
เห็นหมู <laughs> นะสิงสาราสัตว์เยอะที่นู่น
ยังดีนะครับ
ยารู้ <laughs> มาดูแพนด้าที่นู่น
คนบางคนนะ
อ๋อ
เห็นด้วยนะ
นะฮะอาจารย์วิจิตร นี่ไปดูเลยตัวประหลาดเราให้ดูกันชัดๆจะๆอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
ตัวประหยัด เด็กแถวบ้านผมบอกเลย
อืม
ตัวประหยัด
เนาะ
เออตัวเนี่ย เป็นงูนะฮะนี่ครับแต่หัวเหมือนกอลลัม เรื่อง The Lord of the Ring เนี้ย
หน้าคล้ายกิ๊กซี่มากเลยอ่ะผมสีทองเหมือนกันเลยกิ๊กซี่อ่ะ
ครับแฟนรายการเหรอ
เออ
เออ
แฟนพี่ฟอร์ด กิ๊กซี่เนี่ย
พี่ว่ามันทำไหม
ถามแน่นอนนะโถ่เอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์
เออ ครับมันเป็นยังไงพี่ดูแล
ก็
เออ
มันเอา ไอ้พวกตุ๊กแกมาเสียบอ่ะ
เหรอ
อืม ดูวี
แล้วงูไปไหน
โอวีผมเรียบเลยอ่ะ
เออไดมา
นี่
ไดมารู
นี่นี่เปล่าเนี่ย
นี่ไงเอามาให้นี่ให้เห็นเลยนี่แหละตัวประหลาด
เอออ้าวอ้าวใช่ไหมโอ้โหอ่าอ่าดูดิ
เออ ใช่
ดูสิถ่ายมา
อ่ากล้องจับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็กับแม่
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
เออ
เหมือนกันเลย
ผมผมเรียกว่าช่วงช่วงอีก
เนาะ
เออดูสิครับ
โอ้โห นี่แค่ นี่แค่แต่ถักเปียเลยนะสวยเลย
แล้วกิน เออใช่เลยอ่ะนะฮะ
อืม
นี่เขาบอกว่านักวิชาการระบุเนี่ยบอกว่าเป็นพบว่าในส่วนของแขนเนี่ยมีการวางตำแหน่งแตกต่างกัน
ครับ
ตัวแต่โดยรวมเนี่ยเชื่อว่าเป็นตัวเดียวกัน
อืม
นะแล้วก็เชื่อว่าเป็นซากของสิ่งมีชีวิตสองอย่างมาประกอบกัน
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเอ่อ ส่วนที่อยู่ตรงหัวมันเนี่ย
ฮะ
นะเห็นไหมฮะ
ฮะ
หัวมันเนี่ยมันคือลิงทามารีน
อ๋อธนสุการ
<laughs> นั่นมันทามาริน
อ๋อเหรอ
ว่าแล้วเชียว
อ๋อ
ทามารินทามาริน
อ๋อ
นะ มันเหมือนกับปีศาจเกมลินอ่ะเกมลินปีศาจแสนซนถล่มเมืองเหมือนฤาษีแก่ๆก็เหมือน
อืม เหรอ
เออเหมือนเงาะเน่าก็คล้าย
เออเออ
เงาะเน่าบ้านผมตอนนั้นช่วงนั้นนะน้ำท่วมเยอะ
อืม
หน้าอย่างเงี้ย
อืม
คืนนี้ฝัน
นี่พูดได้ไหม
พูดได้
เหรอ
อืม
กูมึงว่ากูเหรอ
เอาตาของกูคืนมา เออมันเป็นตัวอะไรมีภาพลิงทามารีนให้ดูด้วยเหรอ
นี่เอาไหนฮะ
เออมันเป็นตัวไง ลิงทามารีนไหนอ่ะ
ไหน
เขาบอกมีภาพลิงทามารีนให้ดูด้วยเออ
มีช้านิดหน่อยของรายการเรา
เหรอใช่เหรอผมว่ามันไม่มีแล้วมั้งนี่ไง
จะเห็นว่า
อ๋อ โอ้พี่เหมือนกันนะ
อืม
นี่คือลิงทามารีน
บ้า
ที่เขาบอกว่าอาจจะเอามาทำได้เพราะลิงเป็นลิงขนาดที่ว่าไม่ใหญ่ไม่โตมากนะฮะ
อื ม
แล้วมันจะทำยังไง
ฮะ
มันก็เอาตัวในยัดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ก็ไปตัดต่อไง
โอ้ดูมือสินะ
อืม เหรอ
เออเอ๊ะนี่ลิงทามารีนหรืออีแดงไม่รู้
มือหรือ มือหรือทีมนะ
น่าจะเป็นมืน
เหรอ
เออรูปร่างเหมือนตลดอะ โอ้รูปร่างประหลาดจริงๆนะฮะคือใช้วิจารณญาณในการดูนะฮะเด็กๆแนะนำผู้ปกครองด้วยผู้ปกครองบางท่านเนี่ยเขารู้
เหรอ อ๋อเหรอ
เออมึนเหลือเกิน
งมงายกว่าเด็กอีก
ผู้ปกครองบอกไปลูกไปหาหวยกัน เด็กไม่เล่นตอนนี้หวยก็จะขึ้นบนดินบ้างอยู่ใต้ดินบ้างก็แล้วแต่นะฮะ
อ่ะ ไอจีหลับละ
เหรอ
กรนละ
ไอหมีตัวนี้มันขี้เศร้า มันตายอ่ะพี่
ไม่ทำมาหากินเลย
เออมันกินก็นอน
เหรอ
อ๋อนะฮะยังไงก็ดูแลแล้วก็ใส่ใจสัตว์ของไทยที่เหลือ
นะ
นะฮะเอ้าโหสิงสารสัตว์ของไทยยังอีกมากมายนะครับไม่ใช่ว่าไปเห่อหมีอย่างเดียว
ทำไม อื ม พวกเหี้ยพวกอะไรเนี่ย
เรียกตัวเงินตัวทองเอ้าแต่เขาเรียกกันถูก
เอาเหรอ อ่า
เออยังมีอยู่เยอะ
อ่ะ
มาได้ไงเนี่ยพวกเตี้ยพวกนี้อ่า
แล้วไอเฮียอะไรเงี้ยอ๋อ
อาเฮียพวกนี้คือยังมีเยอะพวกช้างพวกอะไรมากมายเหลือเกิน
เนาะ อืมเสือสิงห์กระทิงแรด
นะฮะ ใช่นะ
ในสภาอะไรเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวสาวคนอีก
ครับ
อ่าวันนี้เรียบร้อยนะครับเวลาหมดเวลาขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
โดยคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับขอบคุณกะทิอร่อยดีนะครับคั้นคุณภาพจากมะพร้าวคัดร้อยเปอร์เซ็นต์คุณศักดิ์ชัยวงศ์มารสิทธิ์
ครับผม
ขอบคุณเครื่องดื่มตาสิงห์นะครับคุณภาพคนคุณภาพสังคม
ครับ
นะฮะโดยคุณรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์
ครับ
นะฮะและขอบคุณหนังสือพิมพ์แนวหน้าโดยคุณวารินทร์ภูลสิริวงศ์
และคุณสินธุภูสิริวงศ์
เกิดแน่
เหรอ โอ้
<laughs> นะฮะ
ยังไงก็สนุกเกอร์นี่ต้นส่งข่าวจังเลย
อ่าด้านส่งเนี่ยผิดหมดเลยนะน่ะ
ส่งผม เหรอ
คือจริงๆเนี่ยสนุกวันเนี้ยแซกโซโฟนนำหกหนึ่ง
เอ้า
แล้วก็โดนรวมซีนแซงเจ็ดหกนะครับเออเพื่อความตื่นเต้นเนี่ยทีมงานเราไปทำมาเออ
โอ้โห เห็นไม่เป็นเลย อืม
เนี่ยไปทำมางงยังไม่รู้เลยไปถามชื่ออะไรด้วย
เหรอ เอ้า เหรอฮะ
ดาวรุ่งดาวรุ่งดวงใหม่นะฮะเอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่
เหรอ ครับ
ติดตามรายการย้อนหลัง ดับเบิลยู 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 ดอท สปอร์ต ดอท ที วี วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ